สวัสดีครับ โอเค เดี๋ยว จะมารีวิวนะครับ Omg แล้วก็ Lbm นี่คือหน้าตาของมันนะครับ Omg เห็นไหม นะครับ ผมเปลี่ยนจากตัวเงาเป็นตัวขุ่นนะครับ ตัวด้านเพื่อจะ ให้มันเกิดรอยน้อยที่สุดนะครับ ก็ได้มา 3 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ โอเค มามันแถม diff ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น อะไรวะ เหมือนพลาสติก แต่ไม่น่าใช่พลาสติกหรอกนะครับ เป็น Delrin โอเค ตัว mod นะครับ เป็น 18500 Hybrid นะครับ นี่ก็จะเขียนว่า Little Big Man นะครับ แล้วก็ Made in Korea นะครับ นี่คือทูบมานะครับ ก็เปิดตัวนี้ นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ สวิชตัวนี้ปรับได้นะครับ มีนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ สามารถ สวิตช์นี้สามารถปรับเข้าปรับออกได้นะครับ โอเคนั่นนะครับ โอเค แล้วก็ ภายในนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค ขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ โอเค แม่งทำนี้เหมือนตัวล็อกไฮบริดอะ ตัวสวิตช์นะครับ ก็กดง่ายนะครับ กดตื้นๆนะครับ spare part นะครับ ก็มีเสากลางมาให้นะครับ แล้วก็ ทองเหลือง นะครับ สปริง O-ring นะครับ แทงแก้วสำรอง นะครับ แล้วก็ diff ไทเทเนียม โอเค นี่คือภายในนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เปิดก่อน หาวิธีกันแป๊บนึงนะครับ ครับ ก็ระบบนะครับ เป็น System ลุกก็คล้ายๆกับ Inac นะครับ ไม่รั่วนะครับ เป็น Genesis ที่วางนอนได้ ก็ค่อนข้างที่จะแจ่มในเรื่องของ System คือระบบของมันนะครับ ก็เนี่ยครับ ผมค่อนข้างจะโมไว้น่าจะโอห์มค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ มันก็เลยมาช้าหน่อย เพราะมันเป็น 18500 ด้วย แป๊บนึงครับ โอเค แล้วก็ นี่ก็ใส่กับ top cap นะครับ top cap ก็จะเป็นเกลียวนะครับ เหมือนชิเมล่าถูกเซตมาแล้ว มันก็จะตรงกับรูลมของมันนะครับ ไม่ท่วมนะครับ ค่อนข้างที่จะดี ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเอียงเยอะก็ได้ครับ ก็ แจ่มนะครับ แต่ราคาก็แรงพอตัวนะครับ เซตนี้ก็400 US ดอลลาร์นะครับ โดนภาษีพี่นะครับ ก็ เนี่ยครับ ศุลกากรนะครับ โดนภาษีไป110กว่าบาทนะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมของ DHL อีก200กว่าบาท เป็น423บาท เต็มแข้งเลย โอเค ขอบคุณครับ